สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Natee Chaleechat ครับ วันนี้เรามาอยู่กับคำถามว่าทำไม โดยการตอบว่าเพราะอะไร แล้ววันนี้เราอยู่กับรวยด้วยสูตรคำนวณหวย 90% ต้องบอกเลยครับว่าผมไปค้นพบวิธีการคำนวณหวยที่ถูก เรียกว่าถูกได้เกือบ 90% เลยทีเดียว เผื่อไว้สัก 10% พอ แต่อีก 90% นี่คือยังไงก็ถูกแน่นอน ซึ่งสูตรคำนวณหวยที่ผมไปเจอมานะครับผมมันเป็นสูตรคำนวณเลขเด่นกับเลขดับ เดี๋ยวเรามาเรียงกันดูนะครับว่าอะไรคืออะไร ในส่วนของเลขเด่นนะครับ หมายถึงเลขที่มันจะต้องออกแน่ๆในงวดที่เรากำลังจะแทง ซึ่งวิธีการคำนวณของเขานะครับ ที่ผมไปเจอมานะครับ ต้องบอกว่าผมไปค้นคว้าค้นหาวิธีการมา ใช้เวลาพอสมควร แล้วก็เอามารวบรวมเป็นข้อมูลให้กับทุกๆคน เอาไปพิจารณากัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ วิธีคำนวณของเขา เขาจะสามารถค้นหา เลขเด่น3ตัวบนได้ หลายๆคนที่เล่นหวยจะรู้ว่า3ตัวบนหมายถึง3ตัวเลขหลัง ของรางวัลที่1ก็คือรางวัลที่1มีทั้งหมด6ตัวใช่ไหมครับ3ตัวหลังนะครับ ก็จะเป็น3ตัวเด่น ข้างบนอันนี้น่าจะเข้าใจตรงกันนะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างก่อนนะครับ สมมุติรางวัลที่1เลขที่ออกก็คือ356 346สำหรับงวดนี้นะครับงวดนี้ออกละ356 346เลขท้าย2ตัวข้างล่างก็คือ98วิธีการคำนวณหาเลขเด่นก็คือ เราจะนำเลขหลักหมื่น ที่อยู่ ในรางวัลที่1ครับผม มาบวกกับ หลัก10ของเลขท้าย2ตัวครับข้างล่าง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างที่บอกครับรางวัลที่ออกของงวดนี้ก็คือ356 364เพราะฉะนั้นหลักหมื่นของมันก็คือเลข5เลขรางวัล2ตัวล่างคือ98เพราะฉะนั้นหลัก10ของล่างก็คือเลข9เอาเลข5และเลข9ที่ได้มาครับมาบวกกันจะเท่ากับ14แต่เวลาเราใช้ตัวเลขครับถ้าตัวเลขเป็นตัวเลข2ตัวครับเราจะใช้ตัวเลขหลังเท่านั้นครับก็คือเลข4ไม่เอา1กับ4มาบวกกันแล้วเอาแค่เลข4เลขเดียว เขาบอกว่าให้เอามาบวกกับค่ามาตรฐานครับ0 3และ4วิธีคิดก็คือเลข4ตัวนั้นนะครับ4ก็มาบวก0 4แล้วเอามาบวก3 4แล้วเอามาบวก4เราจะได้เลข3ตัว และถ้าหากว่ามีเลขใดเลขหนึ่งออกมาถือว่าถูกครับนี่คือเลขเด่นที่ถูกต้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างแบบจริงๆจังๆเลยนะครับ อ่ะเรามาดูครับอันนี้หวยครับหวยจริงๆเลยหวยจากงวดวันที่16พฤษภาคมพ.ศ. 2563รางวัลที่1ครับ051095เลขท้าย2ตัวครับ22หลายๆคนงวดนี้น่าจะไม่ค่อยถูกกันเพราะมันเป็นเลขเบิ้ลติดกัน2งวดนะ7722ไปกันไม่ถูกเลย อ่ะมาต่อกันที่ของเราดีกว่าครับนำตัวเลขจากที่บอกมาครับแทนค่าเลยครับหลักหมื่นตอนแรกหลักหมื่นของเราก็คือเลข5ครับ และหลัก10ของเลขท้าย2ตัวก็คือเลข2ครับบวกกันได้เลข7ทำอย่างที่บอกเลยครับเอามาบวกกับค่ามาตรฐานครับเลข0เลข3เลข4 7บวก0ได้7 7บวก3ได้10ไม่เอาค่าด้านหน้าครับเอาค่าด้านหลังตัวเดียวเลข0 7บวก4ได้11ค่าด้านหน้าไม่เอาครับเอาเลขหลังตัวเดียวเลข1ก็จะได้เลขเด่นนะครับในงวดต่อไปก็คือ701และไม่น่าเชื่อครับอย่างที่บอกครับว่านี่คือเลขเด่นบน3ตัวหลังของรางวัลที่1ใช่ไหมครับผมได้เลขมาแล้วครับเลข701งวดวันที่1มิถุนายนเลขที่ออกก็คือ831 567มีเลข7อยู่จริงๆด้วย แสดงว่าผมให้หวยแม่นเห็นไหม เมื่อกี้มันเป็นสูตรของเลขเด่นแล้วใช่ไหมครับเรามาสูตรต่อไปครับผมอีกสูตรครับคือเลขดับ เอ้าเลขดับคืออะไรเลขดับคือเลขที่เราเลือกมาว่าเลขนี้จะไม่ออกแน่นอน หมายความว่าเลข0ถึงเลข9เนี่ย10ตัวเนี่ยถ้าเราเลือกมาสักเลขนึงเนี่ยหมายความว่าเลขเนี้ย ไม่ออกแน่นอน วิธีการทำนะครับของมันก็คือเอาหลัก10บน หลักหน่วยบน บวกหลัก10ล่างจะได้เลขดับงวดถัดไป งงไหมครับมาเดี๋ยวเรามาทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับ งวดประจำวันที่1มีนาคม 2562 รางวัลที่1ออก8 7 5 9 3 8 เลขท้าย2ตัวคือ98เอาตัวเลขที่เราบอกเลยครับหลัก10บนครับหลัก10คือเลข3หลักหน่วยบนครับหลักหน่วยบนคือเลข8และ หลักเลขท้าย2ตัวล่างครับผมหลัก10ครับ เลข9เอา3มา8เอา9มาบวกกันครับ ก็จะได้เป็นเลข20เลข20ทำเหมือนเดิมครับ2ไม่เอาเอา0อย่างเดียวและแน่นอนครับงวดวันที่16มีนาคมเลขที่ออก5 0 3 4 4 6เลขท้าย2ตัวคือ77ไม่มีเลข0ใน3ตัวบนและไม่มีเลข0ใน2ตัวล่างเห็นไหมครับว่ามันแม่นขนาดไหน นี่ผมว่าจะตั้งสำนักแล้วนะนี่ผมทายแม่นอะไรขนาดนี้คือถ้าผมแม่นขนาดนี้นี่ผมจะออกจากงานแล้วนะแล้วก็มาใบ้หวยเนี่ยคือ ข้างบนเลขเด่นรู้หมดเลขดับผมแม่นมาก แต่ช้าก่อนทุกคน เรามาลองมองกันก่อนครับ ดูความแม่นของผมด้วยสติด้วย ผมจะให้ดูโจทย์ข้อเมื่อกี้นี้ครับ โจทย์ที่บอกให้หาเลขเด่น ลองมองดีๆนะครับ ผมให้หาเลขทั้งหมด3ตัวถูกไหมครับ เลข0ถึง9มีทั้งหมด10ตัว ผมให้เป็นตัวละ 10% บวกกัน10ตัวก็จะได้ 100% พอดีนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบการคำนวณแบบคณิตศาสตร์เลยนะครับ เลข10ตัว ง่ายๆเลย เรามีเลข10ตัว ผมทายเลขไป3ตัวเท่ากับผมมีโอกาสทายถูก 30% แต่ผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับ ตั้งแต่หัวเลยว่าโอกาสผมทายถูกใน 90% เพราะว่าเลขท้ายบนรางวัลที่1ครับ3ตัวถูกไหมครับ ผมให้เลขไปทั้งหมด3เลข ถูกต้องนะครับ เมื่อเอาเลข3เลขมาทาย3ครั้ง นั่นหมายความว่าผมมีโอกาสทายถูก 30% 30% และ 30% พูดง่ายๆก็คือโอกาสทายถูกก็คือ1ต่อ3หรือก็คือ 90% นั่นเอง เพราะว่ามีโอกาสทาย3ครั้งมันกลายเป็นผมมีโอกาสถูก 90% เห็นไหมครับว่าสูตรคำนวณจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ว่าแม่น แต่ว่ามันเป็นโอกาสถูก ผมไม่ได้ไปมองนะครับ ว่าเขาจะเอาตัวเลขมาจากไหนใส่ค่ามาตรฐานนู่นนี่นั่นยังไง ตัวเลขที่เราได้มาครับ มันคือยังไงก็3ตัว ได้ตัวเลขมา3ตัวโอกาสทายถูกมัน 30% แล้วทาย3ตัว มันก็ทายถูกเป็น 90% อันนี้มันเป็นตัวเลขที่แบบปกติมาก อ่ะมาดูเลขดับอีกทีนึง ต้องบอกว่าเป็นอีกมุมนึงของเลขเด่นนะก็คือมันคือเลขที่ไม่ออกแน่นอน จากสูตรคำนวณต่างๆนานาครับ อย่างที่บอกครับตัดทิ้งไปไม่ต้องไปคิดมากครับว่าหาตัวเลขมาจากไหน เราได้ตัวเลขมา1ตัวนู่นนี่นั่นแล้วไม่ต้องสนใจแล้วครับ สมมุติเราได้ตัวเลขมาแล้วครับ1ตัว หมายความว่าโอกาสเลขที่จะออกครับ ก็คือ0ถึง9นะครับ10ตัวเหมือนกัน เขาให้เราตัดออกไป1ตัวเท่ากับเราต้องทายอีก9ตัว เหมือนเดิมครับ10ตัวตีเป็น 100% ตัดออก 10% มันไม่ใช่ว่าเขาจะทายถูก 10% นะครับ แต่มันเป็นตัวกลับกันระหว่างเลขดับกับเลขเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะทายถูกว่ามันไม่ออกเลขเนี้ยมันคือ 90% เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ผมจะบอก มีสูตรต่างๆนานามากมายครับ เวลาใกล้ที่จะหวยออก เวลาที่จะมีหวยออกทุกคนหาเลขหาอะไร มีคนเอาตัวเลขมาคำนวณกันเต็มไปหมดเลย สุดท้ายพอหวยออกถ้ามันไม่ถูกคลิปนั้นจะถูกลบไป สุดท้ายถ้าหวยออกมาตรงคลิปนั้นจะยังอยู่ต่อ แล้วก็ไปทายต่อในรอบถัดไป ซึ่งผมเข้าใจครับว่าหวยมันคือความหวังของพวกเราแม้แต่ตัวผมเองผมก็ซื้อบ่อย ต้องบอกว่าผมซื้อหวยบ่อยครับ แล้วผมก็ถูกหวยบ่อยด้วย แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าผมจะบอกกับทุกคนว่าให้ทุกคนมาแทงหวยกันเถอะ การแทงหวยแทงได้ครับ แต่ว่าแทงในจำนวนเงินที่เราสามารถซื้อได้ ไม่เดือดร้อนเรา งวดละใบสองใบ พยายามอย่าแทงใต้ดิน แทงใต้ดินเงินเป็นไปเข้าสู่บุคคล มันไม่ได้เข้ากลับมาสู่สังคม แทงหวยก็อย่าพยายามไปกู้หนี้ยืมสินเขามาแทง เอาเงินที่เรามี เอาเงินที่เราใช้เหลือพอที่จะซื้อหวยค่อยเอาไปซื้อ ถ้ามันจะถูกมันก็ถูก ถ้ามันไม่ถูกต่อให้ซื้อ100ใบมันก็ไม่ถูกครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่า ทุกอย่างที่ผมเอาออกมา มันเป็นสูตรคำนวณจริง มันมีโอกาสถูกจริง เพราะมันเป็นจริงๆ 90% แต่สุดท้ายมันคือโอกาสครับ ผมรู้ว่าคนเราอยู่ได้ด้วยความหวัง อยู่ได้ด้วยโอกาส แต่อย่าให้ความหวัง อย่าให้โอกาสกับการซื้อหวยด้วยเปอร์เซ็นต์ต่ำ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 แบบเนี้ย มาทำร้ายชีวิตครอบครัว มาทำร้ายชีวิตการเงินของคุณเลยครับ หนึ่งในพลังบวกที่ดีคือการเข้าใจตัวเอง นี่คือช่องทางที่จะแนะนำให้คุณรู้จักกับตัวคุณเอง คิดทุกอย่างแบบมีเหตุและมีผล พัฒนาจิตใจตนเองได้ไม่ยาก และอย่าลืมที่ผม Natee Chaleechat พูดอยู่เสมอ เราจะพัฒนาไปด้วยกัน และพัฒนาตลอดไป สำหรับงวดนี้ขอให้ทุกๆท่านถูกหวยนะครับ สวัสดีครับ
เมื่อดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ